ครับไปแล้วครับ โหเป็นร้อยครับผมไปแล้วครับ นกเป็ด แนวเสียบอยู่ซ้ายมือผมนะครับนะครับ นะครับกลางน้ำครับเห็นไหมครับ เราจะพาขี่ดูใกล้นะครับ นกเป็ดนะครับที่ว่าผมยิงฝูงนี้ครับ โอ้โหระยะนี้ก็ก็ไม่พลาดนะครับ ท่อปืนมาด้วยนะครับ นะครับกลางน้ำเห็นไหมครับ เต็มเลยครับเป็นร้อยตัวนะครับผม นะครับ นอนนิ่งเลยครับถ้ายิงโดนก็ต้องเอาเรือลงไปนะครับผมนะครับ ยิงโดนก็เอาไม่ได้นะครับ เนี่ย FC ครับ เห็นไหมครับกลางน้ำครับ เป็นร้อยตัวนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ GoPro ผมมันซูมได้แค่นี้ครับนี่ครับ จากระยะที่ผมอยู่ไปหานกก็ ไกลไหมนะครับก็ประมาณ ไม่น่าจะถึง แปดสิบเมตรนะครับเนี่ยครับจากนี่ไปนะครับ ดูครับเห็นไหมครับฝูงมันครับโอ้ย ถ้าตามที่ผมนับคร่าวๆนะครับประมาณ โอ้ประมาณเกือบร้อยตัวนะครับนี่ฝูงเล็กนะครับปกติมันจะมีอีกฝูงหนึ่งครับมันมีหลายฝูงนะครับ นี่ครับฝนกำลังตกพรำๆเลยครับ นี่ครับเมื่อกี้ผมก็พาพี่ ขี่มาจากฝั่งนู้นครับนะครับ ผมยิงมันผมยิงมันฝั่งนู้นครับเมื่อตอนวันนะครับได้สามตัวนะครับ แล้วทีนี้มันก็ บินมานี่ครับนี่ครับบินบินเลาะเลาะมานี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ฝูงใหญ่ครับนี่ครับตัวเล็กก็พานลอยอยู่นี่ครับ ไม่ไม่ได้ตกใจนะครับระยะนี้ก็ถือว่ายิงโดนไหมก็โดนครับนี่ครับ ไม่แน่ใจครับว่าลูกไหมนะครับแต่ว่ามีตัวเล็กลอยกับตัวใหญ่นะครับประมาณสิบตัวนะครับ น่าจะเป็นลูกนะครับลูกนกเป็ดนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะไล่มันให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ FC ให้ให้มันบินให้ดูนะครับ ไม่ไปนะครับ ต้องหาก้อนหินโยนนะครับ เนี่ยผมจะโยนก้อนหินให้ดูนะครับให้มันบินครับว่ามันเยอะขนาดไหนครับ โหไม่บินครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ เอาครับไปแล้วครับบินครับครับเริ่มบินครับ นะครับไปแล้ว ครับไปแล้วไปแล้วก็เหลือยังยังเหลือครับ ดูครับดูครับเต็มครับ นกเป็ดไม่ใช่น้อยๆนะครับเป็น เป็นร้อยตัวนะครับผมนี่ครับ ตรงกลางครับจะมีคนลงอ่าดักกุ้งดักดักปลาครับนี่ครับ ลงไปต่อได้ครับกลางคืนครับนี่ครับ นี่ครับ นกเป็ด ก็ ลูกกดก็ได้แค่ตัวสองตัวนะครับถ้ามันอยู่เยอะนะครับแต่ถ้าเป็นลูกซองนี้น่าจะร่วงหลายตัวนะครับ เนี่ยนี่แค่ฝูงเล็กนะผมมันจะมาอยู่ทุกปีนะครับ ไม่ค่อยมีใครยิงมันนะครับผมเพราะว่า มันต้องใช้เรือในการข้ามข้ามคลองนี่ไปนะครับข้ามที่ว่าเขาขุดลึกๆเนี่ยไปครับ เราจะเดินข้ามไม่ได้ครับมันลึกนะครับ ต้องมีเรือเหมือนที่ผมมีนะครับนี่ครับเอาเรือต้องข้ามเรือไป ไปตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็ไม่ลึกนะครับไม่ถึงหัวเขานะครับ แค่ท่วมหลังตีนครับนี่ครับมันก็ลอยครับตอนนี้ครับนี่ครับ บินไปแล้วฝูงหนึ่งครับ บินประมาณสิบกว่าตัวครับก็ยังเหลือครับ มันไม่คิดว่ามันจะไปนะผมมันอยู่ที่เดิมนะครับระยะนี้ก็ลูกกดก็ยิงโดนครับแต่ว่าได้แค่ตัวเดียวแค่นั้นครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับถ้า FC ไหนชื่นชอบก็เหมือนที่ผมบอกแล้วครับถ้าอยากมายิงก็ มาหาผมได้นะครับเข้ามาเล่นกับผมได้ครับ FC บ่าวลาวใต้นะครับ นี่ครับจะมาตกปลาก็ได้ครับตกปลานี่ไม่มีใครว่าครับตกปลาหมายนี้ครับหมายเด็ดหมายธรรมชาตินะครับ ก็จะมีพวกปลาตะเพียนแล้วก็ปลาขาวนะครับตัวประมาณขนาดเท่านี้ครับ FC ผมท่านไหนที่ว่าชอบในการตกปลาก็ มาตกได้นะครับพิกัดนี้เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดให้นะครับบ้านผมเองนะครับ นี่ครับ ก็จะมีคนตกเจ้าประจำตกอยู่นะครับก็ไปนั่งตกกับเขาก็ได้ครับหรือว่าจะเปิดหมายใหม่ก็ได้นะครับ นะครับมันบินข้างบนก็มีนะครับ ข้างล่างก็อยู่ที่เดิมครับไม่ได้ตกใจนะครับ แต่ว่านี่ผมก็ได้ไปแล้วสามตัวก็พอกินแล้วครับไม่ยิงนะครับปล่อยให้มันขยายพันธุ์ไปด้วยนะครับก็ ไม่ยิงเอาไปหมดหรือว่าไปขายนะผม ก็ให้ FC เข้าใจตรงกันนะครับเผื่อมีโลกสวยนะครับผมก็ ธรรมดาเลยครับของงี้นะครับผม หมูเห็ดเป็ดไก่แล้วก็ยังกินนะครับนับภาษาอะไรกับนกนะครับ นี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับบ้านผมนะครับนี่ครับ เนื้อที่เป็นพันไร่นะครับที่ว่าขุดเอ่อ ขุดหนองน้ำนะครับนี่ครับอุดมสมบูรณ์มากครับ ครับครับไปแล้วฝูงเล็กไปอีกสิบตัวครับที่ผมบอกเมื่อกี้ครับครับไปแล้ว ครับครับไปแล้วเริ่มบินทยอยไปแล้ว นี่ครับมันจะบินเข้าไปนู่นครับนอนข้างใน ข้างในต้นต้นเกาะต้นนี้ครับที่ผมบอกนะครับมันเข้าไปทำรังที่นู่นครับช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนะครับผมก็ได้ลูกกันบ่อยนะครับ เนี่ยบางทีขับรถมาก็เดินตัดทางครับเป็นสิบตัวครับก็ปล่อยมันไปครับไม่เคยจับลูกมาเลี้ยงครับบางคนก็เลี้ยง แต่ผมปล่อยมันไปครับให้มันขยายพันธุ์ครับนะครับบิน ก็ยัง หลงเหลือนะครับนี่ครับ ไม่ไปนะครับ ระยะนี้ ถ้าว่าลูกกดก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ นี่ครับหมายของเรานะครับตอนนี้ก็ฝนกำลังจะตกครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านครับ นี่ครับให้ FC มาดูนะครับดูนกเป็ดน้ำกันนะครับนี่ครับไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไลค์กดไลค์กดติดตามครับกดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบ อ่าอะไรที่แบบเกี่ยวกับการล่าอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ลงบ่อยๆนะครับ นี่ครับ ฝนก็เริ่มตกครับนี่ครับฟ้าครึ้มมืดแล้วครับ เดี๋ยวถ้าใครติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปลองต่อนกคุ้มอืดให้ดูนะครับ มาต่ออยู่บ้านผมเนี่ยไม่เคยพลาดนะครับคุ้มอืดครับเยอะนะครับ นกคุ้มอืดมีทุกที่นะครับอยู่แถวบ้านผมนะครับ ก็ไม่ได้ต่อกินอะไรมากมายครับผมต่อแล้วก็ปล่อยให้ FC ได้ชมได้ดูกันนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่ รู้สึกว่า FC จะบอกว่ามัน มันเหลือเหลือน้อยหรือใกล้สูญพันธุ์ครับแต่ว่าบ้านผมยังเยอะนะครับ นี่ครับ นะครับนะครับเสียงมันร้องครับนะครับ ถ้าใช้ลำโพงต่อแล้วก็ดักดางนะครับโอ้โหดักตะข่ายนะครับ ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเยอะขนาดนี้นะครับผม มีนกสตาฟสักหกเจ็ดตัวนะครับนี่ครับไปตั้งล่อนะครับ นี่ครับโอ้โหเกาะเกาะกลุ่มเป็นฝูงนะครับเนี่ยผมก็ยิงประมาณนี้ครับเกาะกลุ่มนะครับ ยิงในแนวระนาบนะครับโดนไปสามตัวครับเนี่ยครับ นี่ครับเพียบเลยครับนู่นครับข้างในครับมองเห็นดำๆมีแต่นกนะครับผม นี่ครับ สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผมถ้ายิงก็อย่าลง ทางช่องทาง YouTube นะครับเดี๋ยวจะโดนจับกันได้นะครับผม นี่ครับ นะครับดูครับดูครับเห็นไหมครับปลาขึ้นเยอะนะครับ ครับปลาก็มีนะครับผม ไม่ใช่แค่ว่านกเป็ดนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ใครอยากตกปลาหน้าดินก็มาตกได้นะครับผม ตอนนี้ผมหยุดหยุดงานประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับก็เข้ามาเล่นกับผมได้นะครับ หรือว่าใครที่ อยากได้ลูกปืนก็เดี๋ยวผมจะแบ่งให้นะครับเพราะผมซื้อมาแท่งหนึ่งนะครับผม ของ ซี ซี ไอ หัวดำนะครับหัวสี่สิบเกนนะครับ ซี ซี ไอ Standard นะครับผม ถ้าใครอยากได้หรือว่า อยู่บริเวณใกล้เคียงก็มาหาผมได้ครับเดี๋ยวผมแบ่งให้นะครับ นะครับ ก็จะไปแล้วครับฝนตกนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายคลิป ตอนนกคุ้มอืดให้ดูนะครับยังไงก็อย่าลืมดูกดติดตามกันด้วยครับผมไปแล้วครับ ครับไปเสียบนกเขาชวานะครับสามตัวนะครับไม่หนีนะครับผมเนี่ยเยอะมาก เนี่ยไปแล้วสองตัวครับ เนี่ย นกเขาชวาครับ ครับไปแล้วครับ วันนี้ผมก็จะพา FC มาเนี่ยขับรถเลาะนะครับ เลาะดูหมายที่ผมมายิงนกเป็ดเมื่อตอนกลางวันนะครับได้ไปสามตัวครับนัดนัดเดียวครับสามตัว แต่ว่า ไม่สามารถเอาให้ FC ดูได้นะครับผมนกเป็ด สัตว์ป่าคุ้มครองนะผม ได้จริงนะครับ นกเป็ดสามตัวนะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถให้ FC ดูนะครับตรงที่ว่ามันอยู่นะครับเนี่ย ครับ FC ครับ นี่ครับหมายที่ว่าผมมายิงนกเป็ดเมื่อตอนวันครับประมาณช่วงสามสี่โมงเย็นครับเอ้ยประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองครับ ตอนนี้ฝนมันจะตกครับผมก็เลยขึ้นมาก่อนครับนี่ครับหมายนี่ครับนี่ครับฝั่ง เนี่ยมันจะเกาะอยู่ฝั่งนู้นครับที่มองเห็นเป็นเขียวๆนะครับนี่ครับเข้าไปลึกๆนะครับ แต่ว่าต้องต้องมีเรือนะครับเรือเรือจอดอยู่ตรงนู้นครับ ผมก็พายไปนี่ครับ นะครับพายข้ามน้ำไปแล้วก็เดินลัดๆเข้าไปยิงครับ ยิงนัดหนึ่งนะครับได้สามตัวนะครับเพราะว่านกมันเยอะนะครับเป็นร้อยกว่าตัวนะครับผม ก็คือผมเล็งเล็งกะว่าให้โดนเยอะๆเลยครับ ก็ตัวหนึ่งโดนหัวนะครับก็อยู่เลย ตัวที่สองโดนที่คอครับ แล้วนี้ตัวที่สามโดนที่ปีกนะครับตัวที่สามไม่ไม่ตายนะครับผมวิ่งไปจับเอานะครับได้สามตัว เนี่ยครับ แล้วตอนนี้ก็ ยังอยู่นะครับมันบินออกจากตรงนี้ครับมันก็ไปอีก ที่หนึ่งฝั่งนี้นะครับนี่ครับ ถ้า FC ท่านไหนที่ อยู่แถวๆผมนะครับอีสานใต้นะครับก็มาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาลงลงยิงนะครับผม เนี่ยครับถ้ามาก็ติดต่อผมทางเบอร์โทรอย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าช่องทางอื่นผมไม่ค่อยเล่นครับถ้าเป็นเบอร์โทรผมโทรมาผมก็ ถ้าโทรมาไม่ติดผมจะโทรกลับเองนะครับผม นี่ครับ ถ้าใครอยากมายิงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์นะครับก็ มาหาผมได้นะครับ นี่ครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผมถ้า ใครอยากมาก็มาครับติดเส้นสองสี่นะครับอยู่อำเภอสังขะนะครับถ้าใครอยากมาก็มาหาผมได้นะครับ บอกพิกัดไว้ให้แค่นี้นะครับผม นี่ครับ นกเป็ดน้ำเยอะนะครับก็จะมีนกชนิดอื่นด้วยนะครับนี่ครับ ซึ่งเยอะมากนะครับในป่าเขียวนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเรือลงเรือเข้าไปยิงนะครับถ้า FC ไหนชื่นชอบนะครับนี่ครับหมายนี่ครับ หรือว่าจะเอา ลำโพงมาต่อก็ได้นะครับนี่ครับถ้าใครอยากต่อลำโพงต่อนกสตาฟนะครับนกเป็ดสตาฟนะครับ ก็ต่อได้นะครับข้างในก็จะมี ดางดักนะครับ จะมีคนมาดักนะครับแต่ว่าไม่ค่อยโดนครับมันรู้แล้วครับ ดักได้ครั้งเดียวก็โดนครับเนี่ยครับลงเยอะนะครับ เป็นร้อยเป็นพันครับอยู่อยู่ตรงนี้ครับเมื่อกลางวันผมมันยิงไปแล้วสามตัวนะครับ เนี่ยครับก็ลาบกินครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศ เนี่ยครับฝั่งนู้นจะมีคนนั่งตกปลาครับฝั่งนู้นปลาเยอะนะครับได้วันละสี่ห้าโลนะครับ เนี่ยครับ หมายที่ว่าผมพา FC มา นี่ครับมาดูหมายนะครับ ว่างๆเดี๋ยวผมจะถ่าย FC ดูนะครับ นี่ครับหมาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขับไปดูอีกข้างหน้าอีกที่หนึ่งครับผม เดี๋ยวพาไปดูชัดๆนะครับว่ามันลงตรงไหนนะครับ เนี่ยครับขับตามทางไปเลยครับผมทางก็ขี้เหร่หน่อยครับฝนกำลังจะตกนะครับเนี่ย ฝนฟ้าครึ้มครับฝนจะตกแล้วครับ เดี๋ยวพา FC ขับรถเลาะไปเรื่อยครับเลาะไปดูบรรยากาศเนี่ยครับอยู่อีสานนะครับ อีสานใต้นะครับผมอีสานใต้ เนี่ยครับข้างหน้านกนกเอี้ยงสามตัวครับสี่ตัวนะครับผมเนี่ยครับ นกเอี้ยงไม่ยิงนะครับผมผมจะยิงเฉพาะนกเป็ดนกเขาอะไรที่ว่าตัวใหญ่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับนกเอี้ยงไปนะครับ สี่ตัวครับ ครับฝนกำลังตกครับ ก็ถ้า FC ท่านไหนที่ชื่นชอบในการล่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมนะครับ เราจะพาขับไปดูตรงที่ว่าผมยิงเมื่อตอนกลางวันเนี่ยครับ ที่ว่าผมได้ไปสามตัวนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะ บอกพิกัดให้ดูนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยฝนกำลังตกนะครับ เนี่ยบรรยากาศนี่ครับโอ้ สวยงามมากครับผมนี่ครับ นี่ครับผมยิงตรงนี้ครับนี่ครับห่าง ระยะยิงประมาณห้าสิบเมตรนะครับผมนี่ครับที่ผมยิงนะครับ ตรงที่เราเห็นเขียวๆตรงนี้มันจะเป็นต้นต้นเกาะนะครับ ที่เขาใช้ในการ ทอสาดนะครับผมนี่ครับตรงนี้น้ำจะไม่ลึกนะครับลึกแค่เฉพาะ ตรงนี้ไปหาหญ้าเขียวนะครับตรงเกาะของเรานะครับ เนี่ยครับต้นเกาะ ต้นกกนี่ครับ อ่า แล้วทีนี้มันจะเข้าไปกินข้างในนะครับจะมีพวกนกอ่า นกเป็ดน้ำแล้วก็ หลายชนิดครับนกนกน้ำที่ว่าอยู่ข้างในนะครับเนี่ยครับเกาะข้างในนะครับ แล้วก็มีนกอีโก้งด้วยครับที่ผมเห็นนะครับนี่ครับ เมื่อตอนวันก็ยิงไปได้สามตัวนะครับนกเป็ด ก็ผมว่าจะลองเอาลำโพงมาเปิดดูอยู่นะครับเนี่ยครับ หมายที่ว่าผมมายิงนะครับ ปลาก็เยอะนะครับที่นี่นะครับถ้า FC ไหนชื่นชอบก็เข้ามาตกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดให้เลยครับถ้าถ้าใครที่ชอบตกปลานะครับจะมีเจ้าประจำตกนะครับคนบ้านผมนะครับมาตก ได้วันละสี่ห้าโลนะครับนี่ครับ นะครับตรงตรงฝั่งนู้นนะมุมนู้นครับ เดี๋ยวว่าผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับไป ถ่าย FC ดูนะครับผมนี่ครับ ผมก็มานั่งดูแกตกปลาครับแล้วทีนี้ก็เห็นเออมีนกเป็ดลงใกล้ๆครับก็เลย ถือปืนเข้ามายิงครับ ก็ยิงไปนัดหนึ่งครับก็ได้มาสามตัวก็กลับเลยครับเพราะฝนมันตก เนี่ยฝนก็จะตกแล้วครับ อ๋อเนี่ยครับผมเจอแล้วครับ ตอนนี้ผมเจอแล้วครับนู่นครับผมเห็นแล้วครับกลางน้ำครับ นี่ครับเจอแล้วครับ โอ้โหอยู่เป็นเป็นร้อยแล้วครับผมเจอมาแล้วครับกลางน้ำครับไม่ได้เกาะอยู่ตรงตรงหญ้าเขียวนะครับ ดูครับอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถให้ FC ดูนะครับ แต่ว่า ใช้กล้อง GoPro ไม่รู้ว่าจะซูมได้ถึงไหมนะครับนี่ครับ ตรงลงปลายนิ้วนะครับ เนี่ยครับหมายนี้นะครับถ้าใครที่เป็นสาย fishing นะครับผมก็สาย fishing นะครับแต่ว่า ผมก็ตอนนี้ก็ อ่า หยุดงานนะครับก็เลยไม่ได้เอาเบ็ดมาด้วยนะครับปกติผมจะมาตกนะครับแต่ว่า ไม่ได้เบ็ดมาตกนะครับถ้าเป็นสาย fishing ก็ มาตกได้นะครับไม่น่าเขาไม่น่าจะว่าครับเพราะว่าหนองนี้ก็เป็น อ่าหนองบ้านผมนะครับ เนี่ยครับถ้าใครว่าก็ ไม่ไม่น่าจะว่านะครับ นี่ครับหมายนี้ครับปลาเยอะนะครับชะโดนี่โอ้โหเจ็ดแปดโลนะครับ นี่ครับปลาปลาเยอะนะครับถ้าใครอยากตกก็มาตกได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ให้ครับเดี๋ยวจะบอกพิกัดให้นะครับว่า อยู่บ้านไหนตำบลไหนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพา FC ขับไปดูนกเป็ดฝั่งนู้นครับเดี๋ยว ตามไปดูนะครับว่ามันจะบินไหมนะครับเดี๋ยวผมจะ ขับไป FC ดูนะครับผมตามไปเลยครับ